เออ มามาลูกมา มามา มาส่งให้แม่ส่งให้แม่มันเอาเบี้ยมาส่งให้แม่ ส่งให้แม่ปลูกเร็ว เอาลงหลุมให้แม่เด้อแม่จะถมเด้อนี่แม่ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมที่ก็ เอาลงหลุมให้แม่ ได้ยินไหม มามัน มา เดี๋ยวลง
เราจะไม่มี
เอาผ้าเอามีดนะมาทางออกจากก้นทาง มาโยนลง ไม่เกาะมันแข็งนะลูก หนามอ่ะ
เจ้าพามานำบ่
ไม่ได้เอามา ได้โดนทั้งเมื่อแล้วเมื่อกี้แล้วมากินข้าวแล้ว
ตรงนั้นเอามาหมดแล้วบ่สิ
เออหย่อนลง
ต้นเชื้อบาทครับต้นมะพร้าว
เออ คิดว่า
ปลูกให้พ่อ
ปูข้าวหอม
ต้นละ10 บาท
แม่ <laughs> ต้น10 บาทนะปูเฮ้อ
500 ต้น
แม่ แล้วประเทศทั้งนี้นะปูต้นผักขาหมดเลยนะ
เบิดเที่ยวนี่นะ
แม่นแค่
โถ ปลูกตัวนะ
ทางพวกนี้ยังว่าอีกเราปลูกต้นผู้เหลือมันอีก เจ้าผู้เหลือมาส่ง
ผมมาเปิดเอ๋
บ่ เดี๋ยว
เอ้าต้นอันนั้นมันละตายเนาะ ต้นมะทุเรียนสองต้นเอ๊ะสองต้นนี่กรอบหมดเลย
จ้า ตัวเหลือ
ต้นมะทุเรียนเห็นไหม
อยู่ยิมจ้านะ
เออ
ก็มาเบิ่งไม่ได้ตายแล้วมันเป็นนานๆแล้ว
ตายดิครับท่านนี่
ทั้งเลย
อันที่ยามเบิ่งบ่ได้เห็นไหมเบิ่งอย่างนั้นเบิ่งอย่างข้างหลังดิ
บ่
เออข้างหลังเนี่ยมันตายเบิดสามต้น
โอ้เขาไปเบิ่งทางบุญเขาถ่ายเขาเบิ่ง
บอกอันนี้ปกตินี่ข้างหลังดิ
โอ้มันตายนะบ่
เออมันกรอบ
มันเป็นอะไรมันบวมน้ำบ่ น้ำมันไหลโพดบ่
ผมมา ถามเรียบร้อยนี่มัน โหแล้วเป็นยังมันคือตาย
โอ้
ตะกี้มันก็บ่ตายเนาะ ไปใส่ปุ๋ยมัน เอาปุ๋ยหน้าน่ะใส่น่ะปุ๋ยหว่านเขาว่ายังไปกรอบมันตายแล้วทุเรียน มันสมมันเข้ม
โอ้มันมีกินมันต้องเป็นกินของมันเองเนาะ
แม่ไปใส่ปุ๋ยหลายเนาะมันใหม่ขึ้นเลย้
โอ
มันใหม่ธรรมดาใหม่จนกรอบเบิดทั้งใจน่ะ
บ่
แบบยก ต้นขึ้นแล้วมันกรอบมันแห้งตายไปเลย
อืม
มันเข้มบ่ผมว่า
เออแล้วมัน
ทุเรียนมันอ่อนแอดีนะป่าเด็กหน่อยแล้วต้มเตี้ยนเด้
ต้องเสียเนาะ
นี่มา
เอาปุ๋ยใส่
ทางเบื่อเขาพ้น
เขาพ้นเบื่อเอาบ่แต่เขาปลูกแล้วก็มาปลูก
บ่ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่หยังเฮาฝากไว้กับเทวดาฟ้าดินมันก็ยังบ่เป็นหยังนะ
ทุเรียนนะ บ่
บ่ตายได้เดี๋ยวมันเห็นบ่ใหญ่คือ
เออ
อันนี้ตายไปเบิดเลย
แต่อันนี้ก็ <coughs> เจอแตนสามห่างเลยนี่ แตนลายที่มันสูงเขานี่นะ
หาต่อ
โตก็ส่งห่าง
หามันเอง
เล็กโตบ้าน มาเอามาลูก
หวานเข่าก็บ่ได้เด้อ
เข้า
น้ำหลายหมดเลย
ว่างเข้าไม่ทัน อันว่าเรามาดามเอาได้ทีแรกว่ามาดามมาเบื้องน้ำมันบ่แพะบัดนี้
เออ
ลุงเลยครับรถมาเบื้องมันลงไม่ได้
เออ
ลงไม่ได้ก็เลยพาเดี๋ยวเลยเต้ยเต๊กเสร็จแล้วก็แล้ว
บอกกันแล้วก็
มันลงมันรถถ่ายนะลงถ่ายไม่ได้
อืม
ตอนเราขี่รถถ่ายมาเบื้องว่าเรามาถ่ายคือ น้ำทะเลเราอะ
โอ้ทีเดียว
มาลูกมา มามามา
มันจะเตะได้
เอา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 อันนั้นจะห้าวพื้นที่ไปเพิ่มไปคนละห้องน้ำไปละ น้ำนี่ก็ นะฮะ ไม่เอาพูดเลย เอาลูกปะ ไปไปไปเห็นฮะ
ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้อ่ะ
ฮะ เปียกเปียกเปียกไปมันหยุดสักก่อน
มันจะเป็นอะไรต้นไม้
ไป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 ฝนมาฝนมาวิ่ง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 ชีวิ่ง โอ้ วิ่ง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 โอ้มันมีคอใช่ไหมเห็นเหรอ โอ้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  เปียกแล้ว เอาเราไปอยู่ที่เลย มานี่ เฮ้ย เฮ้ย เอามา มึงสินะ เปียกหมดเลย เหนื่อย โอ้ ฝน อุปสรรค ฝนมาจะปลูก เสร็จไหมเนี่ย ฮะ สี่เลยสี่เลย สี่เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝนตกแล้ว อุปสรรคนะคะในการปลูกต้นไม้ ก็คือฝน ข้าวเขียงมันก็จะเปียก คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ